มันไหล
พากันเฮ็ดเฮือนรถไถพี่น้องเอ้ย เฮือนรถไถหักเมื่อวานนี่
ต่อออกมา
สบายดีนะพี่น้อง ลุงป้าน้าอา
อ่ะ เอาดู
เฮือนรถไถกำลังวุ่นวายกันอยู่ตอนนี้นะ
ดึงออก ยาม แม่กู
ดึง ดึงให้
ส่งน็อตตัวเทิงตัวตัดนั่น
น้องตัวเทิง
มันมีเหล็กส่งนี่เบิ่ง
โอ้ย ค้อนในมือก็มีเบิ่ง
มันบ่ได้ มัน
เบิ่ง สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ ยกขึ้น
ที่หัวไปทางบ่ายอีกแล้วคะแนนนี่เนาะ
ฟังเด้
คนนี้เอาหัวบ่ตื่นคิด เขาก็ยังเว้าอยู่เด้ลุง
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เอาหัวไว้ตั้งบ่าซื่อๆ ซะ บ่แล้วเว้าให้แต่เฮาได้ เพิ่นน่ะเว้าให้เฮาแต่เช้าพุ่น เพิ่นน่ะ
หัวก็ใส่ขมอง บ่แม่นบ่มีใส่ขมอง
เหล็กนะเก็บไว้ขาย
ตัวนี้นะ
แลกขนม หั้นเด้ เหล็กตัวบ่าบนตัดนั่นเด้
เก็บไว้เลย
เบิ่งขีดมันก่อน เบิ่งขีดมันก่อน
เฮือนรถไถกะตั้งแต่แม่น้องแทนแนงน้อยๆ พี่น้องเอ้ย
ไปนี่
ไปซื้อ
เขาบ่ดีดอก ใส่แล้วปลา ลงอยู่ดอก พอแล้ว
ลงมากูโตอยู่ดอก
ตัวนี้นั่นบ่จักบ่ตัดออกก็ได้ มันใหม่อันนี้ก็ดูมันลุง เอาไว้ที่ไว้บัดขึ้นรถง่าย
เอาบัดแล้วเสื้อได้ยับ
ตอนออกบ่ได้ตะปู
กำลังวุ่นวายกันก่อน
มันจะเข้าบดมันนะนี่นะ
บนตัวมันสำคัญก่อน
เก็บไม่เลย ไปงาหัวออกให้นะบน
ออกในวัน
งาไม้ออกให้นี่ งาข้างนี่
ยันออกรถ เออ
นั่นแหละ ยันมา
กำลังเฮ็ดเฮือนรถไถหักเมื่อวาน
มันแป้นนี่มันบางพร้อมแล้วมันก็หลายปีแล้ว
โอ้ย ตั้งแต่เฮายังน้อยๆ ตั้งแต่ฮู้จัก กำลังฮู้จักความไปซื้อรถไถคันนี้นะ ฮ้องกะสิมาม้างเฮ็ดเฮือนมันพี่น้องเอ้ย มันหักเมื่อวานนี่ ถ้าบ่หักก็คือสิบ่ได้เฮ็ดใหม่ดอก
ดึงไปใส่
จนได้น้องแทนแหละ
เออ เอาเขาตั้งคอนี่
ตัวนี้ที่ขัดเลย มันจังบ่ไปนะ
มันพูดมันคายนะ
มันคาย
ปาดจังไว้นะ
บ้าอีกเป็นหยังตัวนี้ บ้าให้มันกว้างออก
มันบ่แม่น มันบ่ทันได้เข้าล็อก มันโจมเข้าล็อกมันอยู่
เอาเลยมาบน
เรื่อยนะ ปาด
ปาดตัวนี้ออกนี่
ปาดไปแล้วพี่
ปาดในท้ายมันนี่
ปาดทางท้ายก็ได้
บน เขาบอกมันหั่นยังว่าเนาะ
มันตาย
สามมือผู้ได้เฮ็ดด้ามหนึ่งนี่
พากันเผาข้าวสองมื้อแล้วพี่น้อง
หักออกแล้วเฮ้ยตัดออกแล้วเนาะ
มื้อวานกับมื้อนี้
ของขีดไว้อยู่นี่
หามอย่าขึ้นลูก อย่าขึ้น อย่าขึ้น
น็อตหันไปขาเขาในโตจักก้อน
เขาว่าปาดว่าได้ปาดน้อยตัวนี้นะ
ปาดไป นะออกดูบ้าน
ท่านก็ ยัน
ที่เหลือก็มันแห้งแล้วก็เอาขึ้นว่าเหล้าไว้แล้วพี่น้องเหลือส่ำนี้แหละ
เอาไปยัน จะได้
มื้อนี้อากาอาจสิแห้งพี่น้องเอ้ย
บัดรถเอียงมันสิบ่ตกลงสิขาเลยลุง
อิหยัง
ขางมันนี่แหละ
อิหยังตกนะ
บ่ได้หลายดอกพี่น้องได้ประมาณ30 40นี่แหละประมาณ
เกี่ยวกับได้ฉากได้นี่นะ
20ประมาณ40 สอบพี่น้องเอ้ย
ฉากนี่เขาเอาไว้พดตกอยู่ได้นี่
นี่ยังส่ำนี้แหละ ก็ตากแล้วแล้วมื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแหละ ตากอัน แดดเดียวแดดเดียว พอแทนเพิ่นเมื่อมัดข้าวซอยทำแม่
เอาไม้นะ เอาแล้วถึงเขาเป็นตัวนี้ตีใส่
ตีทับกันอยู่
ทางนี้กำลังวุ่นวายกันอยู่ ตั้งแต่แม่น้องแทนยังน้อยๆพี่น้องเอ้ย
มายันบนไหม ตัวเขาตัดออกนะ
เฮือนรถไถก็จน อันนี้กินไปเลย
ให้มันไปออกนี่ถ้ามันบ่ไปได้นี่
ก็เลยเฮ็ดให้ เฮ็ด
ไม่มัน โป่งไปทางเดียวกันไม่มันติดไปไปมัน
แม่นอยู่เป็นน้ำใหม่เนี่ย
ตัวสั่นหูนี่บ่ เอามาเพิ่ม มันบ่ยาวพอบ่
ตั้งแต่แม่น้องแทนยังน้อยๆไปซื้อกับ
ยาวเลย พอคิดว่าพวกมันนี่เลย
พ่อใหญ่กับพ่อน้องแทนน้องอัน แม่น้องแทนนี่แหละ
เก็บมัน
บาดนี้แม่น้องแทนก็จนได้น้องแทน
คือว่าก็ ปาด ข้างตัวนี้
เท่าไรปีเลย
มันมีพวกตัวนี้
ตั้งแต่แม่น้องแทนรู้จักความ
เออ
รถไถคันนี้นะ
แล้วมัน
ตะปูลูกเอาไปให้พ่อเฒ่าไปลูกไป
มาถึง
ให้พ่อเฒ่าไป ให้พ่อเฒ่าไปลูกไป
เออ
ให้พ่อเฒ่าพาไซนะ
เขาเลย
ยัง
อยู่ว่าเราเรื่อยปาดตรงนี้แล้วลวกไปแล้ว นะนี่แหละ เออ ขาดข้างมัน
และอันนั้นเด้
เอาไปดิ เอ้า
ไม่นะไปซบใส่ไว้
ทำแหลกเดี๋ยวเบิ่งข้าวเด้อบ้านเดี๋ยวตอกกูไปทางนี้
อ่ะตะปู ปูซี่อยู่ไหน
เออ
ปูซี่นั่นแหละ
งับกลับมาหาตัวพี่ไม่นะ เอาให้มันเล่นออกเออ
มันแหละ
มันบ่ได้หูมันโพดบ่บัด
ถ้าซาขาวใส่น้ำ
มันไล่คนเนาะแล้วอาศัยให้มันตรงใจไหมเด้กลางไม้เด้
ดึงออกวะหน่อยนึง
10 20กว่าปีเลย
ไปจะมองเก่า
อยู่มันก็คัดเลยเด้
คัดเลยเด้
เออ หล่าเอ้ย ออกมาพี้ลูก ออกมาพี้ มาพี้ มา
เอา
พู้น
ปาดเอาโลด
ยังหลายได้ปาดเอานะ
ปาดเอา
นี่เราบ่ได้หลายนะ เดี๋ยวนี้ปาดเอาน้อยเดียว
ทั้งพี่มันหลายนี่ไม้ตัวนี้
ตัวนั้นก็ปาดน่ะ ปาดสองตัวเลยนะ
ดึงเข้ามาลูกข้างนี่
ข้างไหน
ข้างตัวนั่งอยู่นี่ ดึงเข้ามา มึงหาลักปักไว้เฮ้ยทางนี้ เอาเสือกมาขัน เสือก เสือก เสือก
เสือก
เสือก เสือก เสือก ดึงข้างเดียวมันไปข้างเดียว คันไม้มันสิบ่เท่ากัน
สิแก่ข้าวแก่น้ำ พัดรถพม่าพังเพพี่น้องเอ้ย
เอารถเข็นนะ ในห้องหัวมัน มันเข้าข้างเดียวหมดแล้ว
ลงไปแล้ว
มันเข้าข้างหนึ่งมันไฟแล้ว มันเขาก็เอาข้างหนึ่ง
หันก็เป็นหยังทางข้าง
ออกก่อน ออกบ่
ทางหลัง คุณนอดโลดหยัง
ผู้น้องแทนนะเหาะเฮือนเลย สอดเฮือนเลย อ๋อ พี่น้องเอ้ย
ใส่
มา สวัสดีนะ
เมื่อย
เตรียมน็อตโลด
เมื่อยหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวคิด ผู้ลางคนก็ว่าแม่น้องแทนคือจ่อย แต่จ่อยพี่น้องเอ้ย บ่จ่อย มันคนเฮามันคิดมันนะ มันก็เลย
คนนั้นมันเอาออกยากนะ
จ่อย ผู้ลางคนก็ถามแม่น้องแทนได้ข้าวหลาย บ่หลายดอก ก็บ่หลายดอก เพราะว่า
น็อตมาหัน
ประมาณ 40 สอบ ประมาณ 40
ดอกสวรรค์พี่ ดอกสวรรค์สัน
หาดอกสวรรค์ตัวยาวเลยค่ะ
มันบ่มี มันมีแต่ทางนี้
ต้องเจาะเสือขางอยู่เลย ท่านไม่ที่จะเอาเข้ามาไม้ไว้หรือเปล่า
โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเข้าไปอีก
แล้วเข้าข้างใน เอ้ย
40 สอบ เด็กๆ พากันจุ่มอยู่เฮือน เฮ็ดเฮือนรถไถหักเมื่อวานนี้ ตาแว่นขับขึ้นมา ขับขึ้นมาวานนี้หัก แม่น้องแทนไปนั่งถ่ายมันดี มันบ่ปีนกลับกวมหัวแม่น้องแทนอีกเมื่อวานนี้ ไปขนข้าวลงเมื่อวานนี้ เพิ่นขน เพิ่นเก็บข้าวเก็บหยัง รถเพิ่นผัดหัก หัก ผัดแม่น้องแทนผัดเก็บข้าวนั่น ผัดแล้วผัดนี่ทางรถบ่กวมหัวแม่น้องแทน
เอามัน
ตากข้าว เผาข้าวพี่น้องเอ้ย สองมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเลย เผาข้าว มื้ออื่นอาจสิได้ไปทางใด มื้ออื่นรอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่น้องแทนสองมื้อแล้ว แม่น้องแทนบ่ได้ไปทางใดกับน้องแทน อยู่ในเฮือน เผาข้าว ตากข้าวไว้ ถ้าผิดพลาดอันใดกะแม่น้องแทนกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง กำลังวุ่นวายกันอยู่
เออ แม่นแล้วเนาะ
เจ้าจะเหยียบนู่น